แรก
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากจริงเพราะว่าเราไม่เคยพากย์เสียงปกติเราจะเล่นแต่ละครเวทีเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันคล้ายมีความคล้ายกันมากๆแต่ว่าสิ่งที่มันยากคือละครเวทีเนี่ยปกติเราก็คือพูดบทเป็นตัวเรา แต่เนี้ยเราต้องพูดให้ตรงกับปากของนักแสดงที่เป็น ที่เขาเล่นมาด้วยอะไรเงี้ยจาก cast ของ ตัว Little Mermaid ด้วยอย่างเงี้ยครับมันยากจริงแล้ว เพลงก็ตอนแรกอะ ตอนเรา casting อะครับส่งเสียงไปอะเราได้ฟังท่อนที่มันง่าย แล้วเราก็ใจชื้นว่าเฮ้ยเอาหน้าเราทำได้ แต่พอโอเค รู้ผลว่าผ่านแล้วต้องมาร้องเต็มเพลงอ่ะโอ้โห ผมบอกหาที่งานแล้วว่าครูแหม่มครูแหม่มครูแหม่มครับ นี่เขาหลอกผมหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบเอาท่อน ที่ตอนออดิชั่นอ่ะไม่ยากเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอมาเต็มเพลงปุ๊บมันแบบด้วยความที่มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะแต่เราต้องร้องให้มันเป็น pacing แบบจังหวะเดียวกับเขาอะครับ ต้องอ่านโน้ตเท่านั้นเลยใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่สามารถแบบจำทั้งหมดได้100%คือต้องดูโน้ตไปแล้วเพื่อจับจังหวะอ่านตามโน้ตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่างัดเทคนิคมาหมดเลย
งานเทคนิคมาหมดเลยครับ แล้วแบบเวลาทั้งหมดนะครับ เราก็มีเวลาจำกัด เพราะว่ามันมีเรื่องว่าพอมันเป็นความลับที่แบบความลับเนี่ยมันมี schedule fix มากๆเลยครับ ก็ดีมากเลยคือก็ฝึกการทำงานแบบเราไม่เคยทำงานแบบนี้ เรารู้สึกว่าเอ้ยพอเราได้ทำงานแบบ production ที่เป็นต่างประเทศเนี่ยครับมันก็รู้สึกถึงความ professional เลยอะแล้วก็รู้สึกถึงเราถึงรู้เลยว่า ทีมงานแบบระดับโลกอะเขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ดีใจเลยไหมฮะ
โอ้
จะมีเรื่องสองเรื่องสามไหม
ถ้าดิสนีย์กรุณาให้ผมได้ casting นะครับเรื่องต่อไปก็ยินดีมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเราก็ได้มาเจออีกความสามารถหนึ่งของเราเนาะแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็สนุกและ enjoy กับมันอะไรเงี้ยครับก็ เป็นอีกหนึ่งงานที่ยังคุยกับพี่ดาวเลยว่าเฮ้ยถ้าเขาแบบเรียกเราไป cast อย่างเงี้ยก็อยากไปพี่ดาวก็ติดใจอะไรเงี้ยครับผม
ดาวมี train ก่อนไหมเพราะดาวก็เหมือนเคยผ่านงานพากย์มา
ใช่เพราะเคยพากย์มาแล้ว
คือพี่ดาวอ่ะเขาไม่ได้ train คือเขาจะมีบอกเทคนิคบ้างว่าแบบเฮ้ย อย่าง ผมเป็นคนพูดเร็วแต่พอเวลาไปพากย์อ่ะมันต้องใจเย็นๆเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย อย่ารีบนะ เวลาพากย์เนี่ยเราต้อง แล้วคือยังไงอ่ะสุดท้ายอ่ะมันทันแหละต่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะงับปากไม่ทันเขาแล้วนะ แต่ช้าลงหน่อยยังไงมันทันแน่นอนอะไรเงี้ยเขาก็จะบีบตรงนี้เรามา แล้วก็พี่ดาวก็จะพูดเสมอว่าเฮ้ยคุณทำได้ทำไปเลยไม่ต้องกลัวเพราะรู้สึกว่าถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เลยเขาชอบพูดแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่ด้วยความมันคือทำฟอร์มใหญ่เนาะมันก็ต้องมาพร้อมกับความวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนแกพร้อมรับมือใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วอ่ะเราก็พูดกันตามตรงว่าตั้งแต่The Little Mermaid เนี่ย เปิดมาว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพ cast หรืออะไรต่างๆที่โผล่มาเนี่ยมันก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยมาเนี่ยยังไงก็ต้อง มีกระแสที่เฮ้ยมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแน่นอน แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะถ้าเราได้ทำงานกับดิสนีย์อ่ะมันไม่ใช่โอกาสที่แบบเฮ้ยมันจะหาได้ง่าย ๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างตอน casting เนี่ยเราก็บอกทีมงานไทยไปเลยว่าพี่เอาจริงแบบผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือทุกคนอาจจะพูดไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างพี่ดาวตอนนั้นเองก็ตามเขาก็รู้สึกว่าเสียงเขาไม่เหมือนเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเสียงเราไม่เหมือนนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามั่นใจเลยตัวเราที่แบบเฮ้ยมาลอง cast ดูพี่ว่าได้อะไรเงี้ยคือทีมงานก็เชียร์ใหญ่เลยแล้วเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าถ้าเราได้อ่ะมันเราไม่มีทางปฏิเสธเลยอ่ะถ้าเกิดทางนู้นเขาบอกว่า say yes อ่ะต่อให้เรารู้ว่ามันอาจจะมีกระแสที่แบบคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาแหละแต่ว่า เราดีกว่ากับการที่เราได้รับประสบการณ์นี้มันเป็นประสบการณ์ที่ หาค่าไม่ได้ละแล้วผมว่าอย่างน้อยอ่ะ เราก็เก่งขึ้นแน่นอนจากการทำงานครั้งนี้อะไรเงี้ยครับ
แกงได้เข้าไปเช็คบ้างไหมกระแสต่างๆอะไรเงี้ย
มีบ้างครับแต่เอาจริงนะผมก็พยายามจะไม่ได้เข้าไปดูอะไรมากมายนะคือเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่เราแบบเต็มที่แล้วอ่ะแล้วมันเขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนเนี่ยไม่ได้ดูหนังจริงๆยังไม่ได้ดู วิธีการที่เหมือนกับทีมงานทุกคนนะก็ตั้งใจทำแหละแล้วผมเชื่อว่า อยากให้ทุกคนได้ดูหนังก่อนแล้วเดี๋ยว พอหนังออกไปแล้วอ่ะผมอาจจะพร้อมรับคอมเมนต์ตรงนั้นเลยเพราะถือว่าเฮ้ยทุกคนได้ดูมันอย่างเต็มที่และเต็มเหนียวแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็คือใช้คำว่า เราตั้งใจเต็มที่แล้วแล้วเราเชื่อมั่นในทีมงานเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับมันไม่ใช่ว่าเราร้องเสร็จปุ๊บเรามานั่งคล้องกันเองว่าเอ้ยดีแล้วอะไรเงี้ยคือมันผ่านการพูฟจากต่างชาติมันผ่านการพูฟจากแบบโหดิสนีย์สตูดิโออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คงไม่ปล่อยให้งานมันออกมาไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราทำหน้าที่ตรงนั้นของเราเต็มที่แล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกและ enjoy กับมันอะไรเงี้ยครับ
ให้แกงฝาก
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับกับThe Little Mermaid นะครับเงือกน้อยผจญภัยทั้ง2เวอร์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเสียง original หรือว่าเสียงพากย์ไทยก็ตามคือทุกคนตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วผมว่าดิสนีย์อ่ะเขาไม่เคยที่จะทรยศคนดูในเรื่องของความอลังการความตระการตาเทคนิคต่างๆผมรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะคุณตอนเด็กคุณได้รับความตื่นเต้นแบบไหนอ่ะโหปีนี้ปี 2023 ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย มาดูเถอะครับรับรองว่าเงือกน้อยผจญภัยถึงแม้นะครับว่ามันอาจจะไม่ได้คล้ายหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่คุณดูตอนเด็กๆแต่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้คุณอิ่มเอมใจได้พอๆกับตอนเด็กๆเลยนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันทุกโรงภาพยนตร์ดูในโรงภาพยนตร์นะครับรับรองว่าฟินกว่าแน่นอนครับผม
อ่ะแกงล่าสุดไปของดาวมา
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ดูอย่าง
ดูแล้วครับผม
ดาวบอกว่าไม่เงียบแน่นอนถ้าเป็นคู่เรา
อ๋อก็ดูแล้วประเด็นว่าคนที่ส่งมาให้ดูคืออะไรคือเขาเอง
อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้โดนสับนะแล้วเขาก็ส่งลิงก์มาให้ดู
ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเขาส่งมาให้ดูว่าแบบอ๋อแล้วก็เปิดมาปุ๊บฉันไม่เงียบแน่โอเค รู้เรื่องเลย
เออ
แต่ว่าไม่กลัวครับเพราะว่าไม่เคยคิดจะเลิกอยู่แล้ว
อ่ายืนยันว่าไม่เคยที่จะเลิกเลย
ยืนยัน คือใช้คำว่าเราอยู่กันแบบเพื่อน
ค่ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์มันก็จะมีแบบว่าห่างกันบ้าง เจอกันบ่อยๆบ้างเพราะว่างานแต่ละช่วงมันก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับคือแต่เราก็ไม่เคยคิดนะว่าเฮ้ยต่อให้เราห่างกันแล้วรู้สึกว่า ทำไมมันเหินห่างแบบนี้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เราอยู่แบบเพื่อนอ่ะเราอยู่ด้วยบนความเข้าใจจริงๆแล้ว ถ้า คือผมชอบมากพอที่มันมีข่าวมาว่าแบบอ่ะคู่รักไหนดีอะไรกันแล้วพอมันผมอ่ะก็จะมีคนไปเมนว่าไม่ใช่คู่นี้แน่นอนเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่าเขามี
ขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันเลยครับผมใช่ใช่ใช่
เออ แต่ว่าเหมือนเขาก็บอกว่าแบบเขาก็ไม่เลิกแน่นอนเพราะว่าเหมือนแกก็เป็นขบวนสุดท้ายของเขาแล้ว
ใช่
ซึ่งมันน่าดีใจเนาะดีใจเนาะ
เออได้ที่สั่งได้ดี
เราผมเป็นคนคือ ก็ใช้คำว่า เราเป็นขบวนสุดท้ายของกันและกันดีกว่าใช้คำนี้ครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยจะมองคนอื่นใหม่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเรามีโฟกัสในชีวิตที่มันเป็น stage ของชีวิตไปเรื่อยๆเรามีงานที่แบบมากขึ้นเรามีงานอีก stage หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ถ้ามันเราเจอคนที่ทำให้เราสบายใจได้ตลอดเวลาแล้วอ่ะมันไม่มีความจำเป็นเลยครับที่จะต้องแบบโอ๊ยไปหาคนอื่นดีกว่าเพราะว่ากว่าเราจะรู้จักเขาปรับกันเจอตรงกลางนี่ก็ใช้เวลา5ปีเหมือนกันนะแล้วถ้าผมต้องไปเริ่มอีก5ปีกับคนอื่นหรือแบบอีก10ปีกับคนอื่นผมว่ามันก็ท้อใจเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าเขาจะไม่เลิกเหมือนกันนะครับผม
แกก็อยากให้เล่าวินาทีที่คุณแม่โทรมาถามหน่อยเออ
อ่า ที่ว่ามีคนติดต่อเข้ามามากมาย
ผมชอบมากเพราะว่าหลายคนก็คือแบบlist คู่ไงตอนนั้นมีใครบ้างไงโหแม่โทรมาตกใจเลย
อ่าใช่ค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอเลิกกับพี่ดาวหรือเปล่าทำไมเกิดอะไรขึ้นแม่ตกใจคือผมก็บอกว่าใจเย็นๆแม่ไม่ใช่คือมันแค่คือช่วงเนี้ยมันก็มีคนโยงครับเพราะว่า
เออ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคอนเทนต์กับพี่ดาวแล้วอะไรเงี้ยใช่
อ่าใช่ว่าหายกันไปเลย
แล้วมันร้านมีอันนึงอ่ะคือพี่ดาวอ่ะเขาไปลงคอนเทนต์ TikTok ว่าแบบ สาวโสดมาร์กหน้ากับสาวแต่งงานแล้วมาร์กหน้าเขาไม่ใช่คำว่าสาวโสดไง
เออ
ผมก็บอกเขาแล้วนะผมเตือนเขาแล้วนะคุณใช้คำว่าสาวโสดเดี๋ยวเขาก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราเลิกกันหรือเปล่าตั้งก่อนจะมีข่าวนะครับเขาบอกอุ้ยไม่เป็นไรหรอกสาวโสดก็คือสาวไม่แต่งงานไงผมบอกคุณเดี๋ยวคุณคอยดูเลยเดี๋ยวต้องมีคนคิดอะไรแปลกๆแน่นอนแล้วมันก็มีจริงๆแบบเขา
เออ
ค่ะ
ก็โยงว่าเนี่ยที่ลงเนี่ยพี่ดาวใช้คำว่าเนี่ยสาวโสดนะหรือว่าจะเป็นคู่นี้อะไรเงี้ยตลกดีครับตลกดี
อ่า
เออแต่ อย่างดาวก็บอกว่าตัวส้มเองอะเอ้ยตัวแกเองอะ
ใช่ผม
อยากออกมาพูดอยากออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหม
จริงๆก็ถามว่าอยากออกมาชี้แจงไหมก็คือเอาจริงเขาชี้แจงไปหมดแล้วอ่ะเขาก็ชี้แจงไปหมดแล้วแล้วจริงๆผมรู้สึกว่าผมมาชิวๆนะเพราะผมรู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันมั่นคงมากๆเลยเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
มันจะต้องมีข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกเฮ้ยโอเคไหมหรือไม่โอเคอะไรเงี้ยครับผม
อย่างเงี้ยพวกเรามีกฎไหมครับว่าแบบว่าอย่างบางคู่ก็แบบว่า ทะเลาะกันแค่ไหนก็ห้ามบอกเลิกกันอะไรเงี้ยของคู่เรามีกฎไหมว่าแบบ สิ่งที่ไม่ควรทำอะไรเงี้ย
ไม่ อ๋อสิ่งที่ไม่ควรทำเหรอครับ ไม่ได้มีกฎอะไรขนาดนั้นคือใช้คำว่าเราใช้ชีวิตปกติเลยเหมือนเรารู้กันเองครับว่าอะไรที่มันไม่ควรทำอยู่แล้วก็อย่าทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราเผลอไปทำเงี้ยเราก็มีวิธีการจัดการที่แบบนั่งคุยกันดีๆอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยผมว่าแบบนี้มันหายากผมก็รู้สึกว่าการที่เรามีปัญหาแล้วเขายังแบบ พูดจาดีๆกับเราไม่ใช่การมีปัญหาแล้วแบบต้องมาโวยวายใส่กันนะ ผมว่าคนแบบนี้หายากผมรู้สึกว่านี่แหละ อย่างเดียวนะครับก็คือผมเคยพูดเขาว่าถ้าคุณจะเลิกก็เลิกไปผมไม่เลิก
ก็ยืนยันว่าจะไม่เลิก
เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วอ่ะก็ถ้าจะอยู่ๆถ้าแบบวันนี้อารมณ์เสียแล้วแบบพูดว่าเลิกกันเถอะก็เลิกไปเถอะแต่ผมไม่เลิกอ่ะก็พูดไปเลย
สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือดอกไม้ที่จะไม่ซ้ำแล้วในปีต่อๆไป
ครับผม
แต่น้ำหอม
ผมขอโทษครับผมคือผมเป็นแบบคือเขาอ่ะเป็นคนไม่ค่อยพูดว่าเขาชอบอะไรหมายถึงว่าเขาก็จะแบบชอบอะไรแบบเหมือนเขาจะพูดแต่อันเนี้ยที่เขาชอบอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นสายแบบเคยเดาใจแล้วมันไม่ถูกใจเราก็แบบไม่กล้าไงเราก็รู้สึกว่า safe safe น่าเอาเงี้ยชอบชัวร์แต่ต่อไปเนี้ยถ้าผม random มาอย่ามาบ่นผมละกัน <laughs> ครับผม
โอเคค่ะ
ได้ครับผมครับผมครับ